สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ วันนี้มีงานสวยๆมาให้ชมกันแล้ว อันนี้จะเป็นสีเทาเงินนะคะ ผืนนี้จะเป็นสีแดงยกดอกเทา แล้วก็ผืนนี้จะเป็นชมพูยกดอกชมพูค่ะ แล้วก็สีครีมยกดอกสีฟ้านะคะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดความสวยงามทีละผืนกันเลยค่ะ ผืนแรกค่ะ ผืนที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสีเทาค่ะ สีเทาเงินนะคะ ก็คือว่ายกดอกด้วยสี เทาเงินเงินค่ะ แล้วก็พื้นโทนเทา เป็นลายดอกบัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เฉดสีเดียวกันทั้งผืน ผืนนี้จะใส่แล้วดูสุภาพเรียบร้อยมากค่ะ เห็นไหมคะว่างาน เฉดเดียวกันทั้งผืนค่ะ หัวก็จะเป็นสีโทนเทาค่ะ ออกเทา แล้วก็ตัวดอกเขาก็จะมีลายละมุนนุ่มนี่เห็นไหมคะ ดอกจะเหมือนลายไทยจะมีความอ่อนช้อยสวยงามค่ะ แล้วก็เชิงก็เป็นลายน้ำอ่างค่ะ เห็นไหมคะ ด้วยความที่ว่าสีไม่ได้โดดเด่นเลยทำให้น้องมีความละมุนและดูสุภาพมากค่ะ อันนี้ผืนแรกนะคะ เป็นสีเทาเงินสีเทาออกเงินเงินสวยงามมากค่ะ เป็นลายดอกบัวใหญ่ค่ะ ผืนที่สองนะคะ นกให้ชม ผืนที่สองผืนนี้ค่ะ เป็นลายเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะใช้ฝ้ายสีเทานะคะ เทาเงินค่ะ ที่ยกดอกลักษณะเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ ความโดดเด่นในพื้นที่แตกต่าง อันนี้เป็นพื้นสีแดงค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีแดงไม่มากไม่น้อยนะคะ เกิดจากการเอาสีแดง แจ่มอะค่ะ สีแดงที่ว่าสีฉูดฉาดนะคะ มาผสมกับสีแดงเข้มค่ะ น้องก็เลยออกมาดูสีละมุนสีแดงไม่มากไม่น้อยสวยงาม ดอกลายโดดเด่นมากค่ะ ผืนนี้นกให้ดู เห็นไหมคะ ลายชัดเจนสวยงามสำหรับคนที่ชอบเจิดเจิดแจ่มแจ่มนะคะ นกเชียร์ผืนนี้เลยค่ะ แล้วดูสีของหัวซิ่นนะคะ เห็นไหมคะว่าน้องจะเป็นสีแดงหม่นๆค้ำๆนิดนึงนะคะ แล้วเชิงเป็นลายเชิงลายน้ำอ่าง ซึ่งใช้ฝ้ายยกดอกสีเดียวกัน แล้วก็พื้นน้องก็จะเป็นพื้นสไลด์เฉดสีโทนสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ จะไล่เฉดใกล้เคียงกันมาก แทบจะมองไม่เห็นความแตกต่างดูมีเสน่ห์ค่ะ ผืนนี้ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ พื้นสวยดอกเด่นชัดเจนสวยสง่าค่ะ อันนี้ผืนที่สองนะคะ ต่อไปผืนที่สามผืนนี้ก็ละมุนสวยไม่ไหวแล้วก็คือโทนชมพูค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีชมพูพาสเทล ก็คือเกิดจากสีชมพู ชมพูอ่อนค่ะ กับชมพูกะปินะคะ ยืนด้วยชมพูกะปิแล้วพุ่งด้วยชมพูอ่อนสีออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีชมพูค่ะ สีชมพูอ่อนๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ น้องก็จะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ สวยค่ะผืนนี้สำหรับคนชอบสีที่แบบไม่ฉูดฉาดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ต่อหัวสีเข้มนิดนึง ลายเดียวกันค่ะ เป็นลายดอกบัวใหญ่แล้วก็เชิงก็เป็นลายน้ำอ่างสไลด์เฉดสีโทนชมพูเหมือนกันเห็นไหมคะว่าพื้นส่วนนี้กับตัวซิ่นจะสี ใกล้เคียงกันเลยค่ะเห็นไหมคะก็จะมีความ โดดเด่นของเชิงนิดนึงตรงนี้ที่เป็นสีอ่อนมานอกนั้นก็จะคลุมโทนเฉดสีเดียวกันใครที่ชอบสีละมุนละมุนแบบนี้นะคะนกเชียร์ค่ะและสีนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะอันนี้เพิ่งมีมาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าช่างจะทำมาอีกหรือเปล่าถ้าใครชอบก็ รับได้เลยค่ะในราคา 2,200 บาทนะคะชุดนี้ปูผ้าเกาพร้อมส่งเรียบร้อยค่ะ ส่วนอีกผืนหนึ่งสุดท้ายที่มาให้ชมกันวันนี้ก็คือสีฟ้านะคะ พื้นเป็น ครีมฟ้านะคะพื้นเป็นสีครีมยกดอกด้วยสีฟ้าค่ะลายเดียวกันค่ะดอกบัวใหญ่ค่ะอันนี้เราจะเห็นบ่อยๆนะคะงานสีฟ้าใครที่มีเสื้อสีฟ้าจัดได้เลยค่ะเห็นไหมคะน้องก็จะมีลายเป็นตารางตารางแต่ดูใกล้ๆแล้วเป็นลายดอกบัวใหญ่แบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะแล้วก็หัวซิ่นก็ใส่โทนฟ้าอ่อนนะคะเพื่อให้เข้ากับ พื้นของ ตัวซิ่นนะคะนี่นะคะ แล้วเชิงก็ สีเดียวกันพื้นครีมยกดอกด้วย สีฟ้าเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ เป็นลายน้ำอ่างค่ะใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้ สวยทุกผืนค่ะล็อตนี้ดอกสวยชัดเจนมากค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้นกกางให้ดูนะคะอันนี้สีฟ้าค่ะ ดูแล้วเผื่อใครสนใจผืนไหนทักทายนกได้นะคะแอดไลน์หรือไปที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองได้ค่ะอันนี้สีแดงค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสีแดง สวยโดดเด่นค่ะผืนนี้ดอกเด่นด้วยความที่ดอกเป็นสี เทาเงินนะคะ แล้วพื้นออกเป็นสีแดงค่ะน้องเลยมีความสวยโดดเด่นอันนี้เป็นสีชมพูที่นกว่านานๆจะมีให้ชมใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นสีนี้สวยดูดีมากค่ะผืนนี้ ส่วนอีกผืนหนึ่งสุดท้ายนกกางให้ดูผืนนี้จะเป็นสีเทาค่ะ เทาเงินนะคะสีนี้ลวดลายจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าถ้าใกล้ๆแล้วก็จะเห็นลายชัดเจนค่ะใครที่ชอบชมผ้าสุโขทัยนะคะหรือผ้าไทยฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะนกจะทำหาผ้าสวยๆมาให้ชมอีกค่ะสวัสดีค่ะ